นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนน้ำยากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ สีแดงนะครับ ใช้มาสมมุติเนาะใช้มา สองสาม ปี อย่างที่ผมบอกนะครับนี่นะตัวถ่ายถ่ายน้ำยาเห็นไหมนี่นะครับ ลงมานี่นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดออกนะครับ เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ ในกรณีที่เอ่อเราอยากเปลี่ยนสีน้ำยานะครบสามปีนะครับอ่า นะครับ เราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ จากสีแดงสีชมพูเป็นสีฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ก็คือเดี๋ยว ก็คือล้างสีแดงในระบบออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ คือถ้าน้ำยาเราอ่าไม่หมดสภาพนะครับ ก็สภาพดีนะครับ ยังมีอายุงานที่ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าใกล้หมดแล้วนะครับ หนึ่งถึงสาม ปีนะครับผม อาจจะสองปีก็ได้นะเพื่อนนะนี่เราก็เดี๋ยวเราถ่ายนะครับถ่ายน้ำยา นะครับ สำหรับระบบ ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะ เวลา เวลาเปลี่ยนน้ำยาอาจจะคิดหนักคิดมากนะครับ คือจริงๆแล้ว นะไม่ต้องคิดมากนะครับ โดยปกติแล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยน ยากนะครับ แต่ว่าต้องดูนิดนึงในช่วงที่ เหมือนกับว่า กรณีที่ เราประกอบไปนะครับเราประกอบไปเนี่ย ต้องถามนะครับ ถามผู้ที่ประกอบให้เราหรือว่าบอกหรือว่าแจ้งล่วงหน้ากับเขาไปว่า มีวาล์วถ่ายน้ำยาไหมนะครับ มีวาล์วถ่ายน้ำให้ถ่ายไหมแล้วถ่ายตรงไหนถ่ายยังไงนะครับ ถามไปได้เลยนะเพื่อนนะนี่นะครับ มันก็จะทำให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับอุปกรณ์ระบบน้ำเนาะ นะครับนี่นะครับ ก็รันรันแบบนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเปิดใส่นะครับ เปิดใส่ขวดใส่อะไร นะครับ ออกไปนะครับ เปิดให้มันทิ้ง เพราะว่า เราจะเปลี่ยนสีใหม่นะครับ คือคือเปลี่ยนสีฟ้าเงี้ยนี่เดี๋ยวนะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีนี้เดี๋ยวนี่ สีฟ้าเนี่ยนี่จะเปลี่ยนสีนี้ นะครับ ก็ ประมาณนี้ ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ ใช้แต่สีแดงมาก็ เริ่มที่จะรู้สึกอยากจะเปลี่ยนมั่งนะครับ อะไรแบบนี้เนาะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาเปลี่ยนสีกันนะครับ นะครับ น้ำยาเคมีนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะ <laughs> ไม่ใช่สี นะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ นี่นะครับผม เพื่อนๆก็ได้ฟังเรื่อง การ ทำให้ระบบ หรือว่าการเลือกซื้ออุปกรณ์นะครับ ของคอมพิวเตอร์นะครับให้เย็นนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะต่างๆนะครับ ก็ วันนี้มาฟังเรื่องของการถ่ายน้ำก่อน น้ำเปิดอ่ะโอเคเดี๋ยวผมถ่ายน้ำก่อน อยากจะเห็นสีน้ำเงินแล้ววันนี้ซ่อมเครื่องให้ลูกค้าตะกี้ ยาวเลยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนบอร์ดไม่ได้เปลี่ยนนะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปเขารีบมากนะครับเขาจะไปตัดคลิปคืนนี้มาตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับ ไม่ถึงบ่ายโมงด้วยซ้ำเกือบเกือบนั่นแหละอันนี้มันสี่โมงกว่าห้าโมงแล้วเพิ่งเสร็จนะอ่ะโอเคครับมาต่อกันรันน้ำล้างน้ำยานะครับ อีกรอบนึงนะครับ ครับล้างสักสองรอบแล้วกันนะครับนี่นะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเราไม่จำเป็นต้องล้างเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่าเหมือนกับ ระบบของเรามันมันไม่ได้เลอะเทอะอ่ะคือแบบอันนี้อันนี้ผมแค่ใส่น้ำยาเทสมันก็เลยไม่ได้มันเหมือนไม่ได้ใช้งานจริงๆจังๆนะครับ นี่ครับ คือน้ำยามันไม่ได้ผ่านความร้อนนะครับผม มันก็ยังอ่าใสๆอยู่ แค่นี้ครับเพื่อนๆ มีออกมานิดหน่อยนะครับ น่าจะแค่เที่ยวนี้ก็น่าจะ พอนะ มันจะไม่มีขี้ฝุ่นขี้ตะกอนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยพวกน้ำยาหล่อเย็นนอกจากอ่า มันจะมีเรื่องของฝุ่นมีเรื่องของตะกอนด้วยนะครับอืมนะครับมันต้องใช้น้ำยาล้างออกนะครับเป็นคราบเป็นอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผม ง่ายไหมครับ ง่ายๆนะเวลาล้างเครื่องนะครับนี่ครับปิดแล้วเปิดนะครับ ครับก็เนี่ยครับอันนี้คือกรณีที่เราอยากเปลี่ยนสีนะครับ เราอยากเปลี่ยนสีแล้วแต่แล้วแต่หลายๆท่านอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับเราก็ดูนะครับ อันนี้ล้างระบบนะนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ปกติสีแดงแต่ว่าเดี๋ยวล้างล้างตัวน้ำยาสีแดงในระบบอ่อนนะฮะ ล้างออกก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะว่าดูเราสีมันจะเป็นยังไง นะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้เป็น สีใสก็มีนะครับเป็นน้ำยาหล่อเย็นที่เป็นสีใสนะครับ เป็นใสแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เรา โอเคนะครับโอเคผมปิดก่อนนะครับ นะครับปิดเสร็จนะครับ ปิดเสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะเอาน้ำออกนะครับอย่างที่ผมบอกว่าวาล์วน้ำเนี่ยที่เป็นวาล์วที่เรียกวาล์วเนี่ย นับกดมาข้างหน้านี่ครับน้ำยาเห็นไหมออกมาแล้ว นะครับออกมาแล้ว ออกมาหมดเลยนะครับ เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยนะครับ อย่าลืมปิดวาล์วเข้าไปด้วยนะนะครับผมเปิดแล้วปิดปิดเข้าไปด้วยนะเวลาเติมน้ำใหม่นะเพื่อน นี่นะครับถ้าเราลืมเนี่ยมันก็จะออกมาอย่างนี้เห็นไหม นี่นะครับผม เราก็ดันตรงนี้กลับด้วยนะนี่ นะครับเราดันไปแค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาเติมน้ำยาสีน้ำเงินกันเลยนะครับแป๊บ